To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้ป๊ามีความสุขแข็งแรงอายุยืนยืนนะ
เอามือทำเอามือทำแรงๆ
ให้เขาอธิษฐานก่อน
อ้าว อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
ไม่ต้องอธิษฐานทีนี้
ขออะไรขออะไร
อธิษฐานเร็วลูก
เออ บอกว่าขอให้มี ขอให้ตัวเองมีความสุขความสบายอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
อธิษฐานค่ะ
ให้อะไรสบายนะ
ให้ป๊าไง
ให้เรา
อ๋อ
ให้เรา
ให้เราสบาย
เออ
เออ สุขภาพแข็งแรง
อ๋อ
เออเออเอาเอาเอาช่วยเขาตัดนะ
อ่าเป่าเป่า
ให้เขาเป่า
เป่าเป่า
เป่า
เป่าเป่าลุงเป่า
ทิ้งก่อน
เปล่าเลย
เออ
เป่าเลย
เออ
เอ๊ะ เก่งมาก
อืม เอามีดมาเลยไหม เอามีดมา
เป่าแป๊บเดียวได้เลย
เอามีดมาแล้วเอาชามมาลงนะ ตัดนมให้ชิ้นนะทีนี้คนอื่นก็เป็นลูกศิษย์แล้ว คู่นะเจ๋เลี้ยวนะ บุเจ๋เลี้ยวหมออีไม่ยอมหมออีให้ถ่ายรูปไปให้อีดูด้วย
ให้เขาตัดก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไปตัดก่อนเอามือนี่ตัดอ่ะ
อ่ะตัดตัดเองตัดเอง ตัดตัดเค้ก
ใส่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 ด้วยใส่จานสงสารไม่ค่อย
ใช่
อาจารย์นี่
กล้า
ตัดไปเลย
อ่าตัด
ตัดเลย
ถามไม่ทิ้ง
เออ ตัดเลย ตัดยังไงเออ
นี่
ตัดยังไงก็ได้
ใส่ชามก็ใส่
อ่า ตัดเลย เออ เออ เขาก็รู้จักขยับ เออ
นี่
เออ
อ่า เอา มีดแทงเลย เอา